อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้าตลาดประชานิเวศน์หนึ่งนะครับ ทางด้านนู้นเนี่ยก็จะไปทางตลาดบองมาเช่นะครับอ่าตอนนี้เช้าๆออกมาหาอะไรกินนะครับ แล้วก็จะมีอะไรไม่มีอะไรที่จะมีความสุขไปมากกว่าการที่จะหาอะไรใส่ท้องนะครับ อ่า แต่ไม่ใช่หาเรื่องใส่ตัวนะครับ หาอะไรใส่ท้องอ่ะ วันนี้ตรงด้านนู้นอ่ะที่จอดรถเต็มเลยนะ แต่ว่ามันก็มีจุดที่เสียเงินด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า ค่าจอดรถเท่าไหร่นะ ไม่มั่นใจ ก็สามารถจอดได้ตั้งแต่ตรงนี้เลยเนี่ยแต่จะหาที่จอดที่จอดยากพอสมควร ตรงไปก็สามารถเลี้ยวซ้ายได้ จอดได้ตลอดเลยนะครับ มีวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปตรงไหนดีเอ่ย รอบๆก่อนแล้วกันเนาะรอบๆก่อนนะมุมนี้เนี่ยมุมขวามือของตลาดก็จะเป็นร้านขายต้นไม้สด ดอกไม้สดนะครับ เอาไปไหว้พระนะครับ ขวามือเป็นร้านชัยข้าวหมูกรอบนะ นี่เลยนะครับ เมนูใหม่ของเขาก็คือมีหยกนะนี่ดูราคา อ่ะต่อไปนะครับโกปี้สยามขายน้ำนะ อันนี้เป็นน้ำยาขนมจีน ขนมจีนชุดละหกสิบบาทนะครับในนี้น้ำยาปูน่ากินเลย อ่ามีกับข้าวนะครับข้าวเริ่มต้นห้าสิบบาท ร้านพวงทิพย์ โอ้เยอะเลย มีกับข้าวใต้ปะอืมน่าจะรสจัด นี่เขามีเก้าอี้โต๊ะไว้สำหรับให้ คนที่ซื้อนั่งกินด้วยนะครับ อืมดูสิ มีข้าวยำมีอะไรต่างๆนะครับ อันนี้เป็นกระเพาะปลานะครับ เพาะปลาจากเยาวราชเลยหกสิบบาทนะอันนี้ก็เป็นปลาส้ม อืม มีข้าวขาหมู ฝั่งตรงข้ามก็เป็นพวกปลาทอดข้าวนึ่ง นะครับสามารถซื้อกลับบ้านนั่งกินได้ทำสดๆเลยนะผัดหอยลายนะเมื่อกี้เห็นละ นะมีก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยวตุ๋น โอ้ โหตรงนั้นคนมุงเต็มเลย นี่ต้มมีโจ๊กมีต้มรสหมูนะครับ เนาะตอนเช้ากินโจ๊กเช้ากินอะไรแบบร้อนๆอร่อยอร่อย อืม ส่วนตลาดข้างในก็จะเป็นขายพวกของสดนะของสดนี่ตลาดประชานิเวศหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราขอดูรอบนอกก่อน โอ้ อร่อยฝุดๆนะหนึ่งอย่างสี่สิบบาทสองอย่างราดข้าวสี่ห้าบาท อืม อืมดูดิ เกงหม้อแบบ เยี่ยมเลย โหสองร้านนี้เขาอยู่ติดกันเลยนะ อืมร้านนี้อย่างหนึ่งสามสิบห้าสองอย่างสี่สิบบาท อ่า โอ้ยร้านนี้ก็น่ากินนะดูต้มยำดิ ต้มยำแกงเทโพ ผัดหอยลาย นี่ไงต้มมะระน่าโอ้ยเต้าเจี้ยวหลนเต้าเจี้ยวหลน อืมแกงส้มก็มี ผักสะเดานี่สะเดาสะเดา อืม อยู่ติดกันเลยนะสามร้านเลยมั้งเนี่ย มีน้ำพริกใส่ถุงน้ำพริก ข้าวกล่องนะครับ น้ำพริกกะปิเมื่อกี้โน้นมีขนมไทยก็ต้มมัดมาละสิบบาทขนมเทียนแปดบาท อืม แค่ตรงนี้เขาก็ โห จับจ่ายกันวุ่นวายแล้วนะ มีกาแฟ กาแฟสดนะครับนะ ร้านขนมจีนอีกชุดหนึ่ง ร้านขนมจีนอีกร้านหนึ่งไม่ใช่ <laughs> พูดผิด อันนี้เขาทำอะไรเอ่ย พามาดูร้านกาแฟ นี่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ตอน นะ นี่ก็ด้านนี้โอ้สองฝั่งแถวนี้ที่ถึงว่าคนเยอะ นะมีอาหารตามสั่งมี ข้าวมันไก่ทอดผสมได้หมดเลย เนี่ย เรียงแบบว่าสะอาด นะ พื้นตลาดก็ก็สะอาดพอประมาณนะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่า สะอาดมากจนเกินไป มีต้มแซ่บต้มแซ่บรสเด็ด ใส่ทุกอย่างละหกสิบบาทนะครับอืม มีตามสั่งมีส่งทางไลน์แมนได้นะอาหารตามสั่งสี่สิบบาทร้านนี้นะครับ ต่อไปก็ร้าน ข้าวแกง ข้าวแกงเพียบเลยโอ้โหหนึ่งอย่างสามห้าสองอย่างสี่สิบบาท แต่เมื่อกี้ร้านตรงหัวมุมรู้สึกว่าหนึ่งอย่างสี่สิบบาทสองอย่างสี่สิบห้าบาท ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ว่าจะให้เลือกยังไง นะครับ อ่ะตรงนี้เป็น เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะเข้ามาใหม่อีกทีนึงนี่เราเดินออกมาตรง ริมของตลาด ในส่วนของลานจอดรถตรงนี้จะเป็นแบบเสียตังค์นะ วันนี้พรุ่งนี้คืนนี้ คืนนี้ลอยกระทงไงพรุ่งนี้พรุ่งนี้ลอยกระทงโอ้เขาก็มีกระทง สำเร็จรูปขายนะ เป็นกระทง เอ่อกล้วย นี่ นะ ร้านนี้ก็มี นะครับ อยู่ภายนอกนะชื่อเล็กข้าวแกง นี่เลยโอ้ ข้าวแกงเยอะนะ อืมมีปลาทอด มีกับข้าวชุดสำหรับใส่บาตรตอนเช้านี่ง่ายๆฮะใส่เป็นชุด อ๋อ แสดงว่าเดี๋ยวว่า ตอนเย็นน่าจะมีนะแต่กลางวันน่าจะเงียบเหงาหน่อย แต่ตลาดเย็นน่าจะมีเมื่อกี้ แม่ค้าเขาบอกมาแล้วว่า กับข้าวใส่บาตรชุดละยี่สิบบาท ไม่แพงอ่ะโอ้ กลางตลาดก็ยี่สิบห้า ก็แล้วแต่ว่าจะใส่อะไรลงไปนะครับ เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งนู้นก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวจะ กลับเข้าไปในตลาดใหม่อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้เป็นข้าวเหนียวไก่ทอดสามสิบบาทนะครับ พวกทอดเนี่ยเขาจัดไว้ให้อยู่ข้างนอกเปล่า เพราะว่า เอ่อ กลิ่นน้ำมันกลิ่นอะไรน่าจะ ฟุ้ง นี่ครัวสุชาลีข้าวแกงอินเตอร์นะครับนี่ แล้วก็ ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับตรงนี้จะต้องเป็นเสียตังค์นะ แต่ไม่มั่นใจว่าเขาคิดยังไงนะ เขามาทีไรก็ได้จอดข้างนอกอยู่เสมอ นะใครติดต่อตลาดจะมาเปิดบูธมาที่นี่เลยสำนักงานตลาดกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูก่อนนะครับใกล้ๆ อืม เป็นอาคารใหญ่มากเลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นบ้านพักอาศัยนะส่วนใหญ่จะเป็น ตึก ตึกสูงๆนะ เช้าเช้าก็มี เสื้อกันหนาวตัวละห้าสิบบาท นะ สามมือสองมั้งนะ อันนี้เป็น นี้เราเดินมาตรงส่วนของขายเสื้อผ้าละ หน้ากาก วันนี้เป็นวันจันทร์นะคนก็อาจจะรีบๆเร่งๆซื้อของแล้วก็รีบออกไปนะมีกล้วยนะหวีละสามห้าบาทยี่สิบบาท ตรงนี้เป็นขาหมูตุ๋นยาจีน นอกจากขายขาหมูตุ๋นแล้วก็ขายข้าวขาหมูกับแล้วก็อะไรนะกะเพราถัก แบบที่แบบว่าตัก ราดใส่กล่องได้นะครับ ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะ จับต้นชนปลายเดินจากตรงไหนได้อ่ะมาเริ่มจากร้านข้าวเหนียวไก่ทอดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดละสามสิบบาทนะ นี่กำลังทอดใหม่ๆเลย ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านเจ๊พรนะครับขายน้ำเต้าหู้ มี ขนมไทยด้วยนะครับ ปลากิมไข่เต่าถุงละยี่สิบบาทนะครับอืม โอ้น้ำเต้าหู้น่ากินเนาะ น้ำเต้าหู้มีฟักทอง ปลาท่องโกซาเปาน้ำขิงน้ำฟักทองนะ ราคาเฉลี่ยก็ สิบถึงสิบห้า บาท อืมข้าวไข่ไข่เจียวราดข้าวพิเศษสองฟองสี่ห้าเป็นกับข้าว ไข่เจียวทรงเครื่องอะเนาะ อืม ไก่วิงแซ่บนะครับชิ้นละสิบสามบาทเหมือน เค เอฟ ซี เลย ให้เขายำก็ได้นะ เขายำไก่แซ่บเนี่ยโอ้ อันนี้อะไรเอ่ยโจ๊กหมูข้าวต้มทรงเครื่อง โอ้ ข้าวต้มสามสิบบาทพิเศษสามห้านะครับ แล้วก็หม้อเบิ่มเลย อ่าครับ ก็มีขนมหวานนะครับนี่โดนัท อันนี้กาแฟนะครับกาแฟเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่สามห้าสี่สิบ นี่เป็นร้านปลาทอดนะครับปลาทอดจานละสี่สิบบาทโอ้ยตัวใหญ่เหมือนกันนะ รู้สึกว่าปลากระพงช่วงนี้ราคาตกนะ ฟังข่าวเมื่อเช้าเนี่ยตัวละ ต้นทุนก็คือหกสิบห้าบาทเอง เออ ไม่ใช่ราคาต้นทุนเนี่ยก็คือราคาขายอยู่ทั่วๆไปนะเวลานี้ครับ อืม ก็มี ส่วนใหญ่ปลากระพงนะปลากระพงหกสิบห้าบาท อืม แต่ร้านอาหารเขาก็ยัง <laughs> คงเดิมอยู่ ราคายังไม่ลด อืมมีร้านขนุนนะ ขนุนนะครับตรงนี้มาโอ้กลิ่นขนุนนี่หอมหอม โอ้ ยาวไปทางด้านนู้นเลยนะก็จะเป็นเสื้อผ้าเป็นผ้าม่านเป็นกระโปรงกางเกงขาสั้น เครื่องประดับนะครับนี่ อืม ดูนะครับอันนี้ก็เป็นเตียง เป็นอุปกรณ์ outdoor นี่เพียงผ้าใบเนี่ยนะ ซื้อติดรถเขาไว้ได้สบายมากเลยมีชุดชั้นในมี ผ้าห่มผืนใหญ่เลยนะหกฟุตสองร้อยบาทเจ็ดฟุตสี่ร้อยบาท นี่มียากิโซบะด้วยมีเกี๊ยวซ่า เกี๊ยวซ่าพับนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น ขนมปัง อ๋อ มีน้ำผลไม้อะไรพวกนี้นะครับ ขนมขาไก่ทอด ซื้อเป็นถุงๆว่าไปกินที่ทำงานได้นะ อันนี้ก็ เมล็ดทานตะวันนี่เม็ดเป้งๆเลย <laughs> นะ นี่ถั่วทอดนะครับน้ำส้ม น้ำส้มสิบบาทนะครับ นันปลาทอดนี่ปลาทอดปลาสลิดปลานิล ข้าวมันไก่สามสิบผสมสามห้ามี เอ่อ อะไรอ่ะ มีต้มเห็ดอ๋อต้มเห็ด หน่อไม้หมูนะครับนี่อ่าแล้วก็สับปะรดสวนผึ้ง อันนี้ก็ สมัยใหม่ขึ้นมาหน่อยครับนี่เบอร์เกอร์แกลนนะครับ chicken burger สี่ห้าหกสิบห้า อืมอาหารแบบเร่งด่วนนะครับ อ๋อตัวนี้ก็เป็น พวกเครื่องของประดับคนเล่นของกัน <laughs> อ่ามีข้าวเหนียวสังขยาด้วย โอ้มีเยอะนะครับ กระจัดกระจายเป็นผักสดผักดิบ มีหมดเลยนะ ร้านกาแฟก็กระจัดกระจายไปนะครับ ของก็เราก็มีพวกแซมแซมมาพวกของ ของใช้เบตเตอร์เลต นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปเข้าตลาดกันทางด้านนู้นครับ อ่ามีร้านขายรองเท้านะครับ ไม่แพงนะเออของใช้ ของยี่สิบบาทสี่สิบบาทนะครับแล้วแต่ว่าจะ แต่ละชิ้นเป็นไงนี่หลอดไฟ อ๋อเลือกหลอดไฟกันนะครับ อ่าแล้วก็อะไรนะอาหาร เพื่อสุขภาพนะครับเป็นสลัดกล่อง โอ้มีขายแม้กระทั่ง
สาธุบุญด้วยครับ
สังฆทาน <laughs> อ๋อสามารถเอ่อทำบุญ
คุณพานุวัฒน์ศรี พานุวัฒน์ศรีมาศนะครับน้ำดื่มหก
ทำบุญแล้วก็ ถวาย ได้เลยตรงนี้เลยให้กับวัด
น้ำดื่มหกแพ็คสาธุบุญด้วยครับ
อะไรเนี่ย อ๋อใจฟ้านะครับ
คุณลำพล น้ำดื่มหนึ่งแพ็คนะครับต่อมาก็เป็นคุณสมหทัยโม
อ๋อ เลยไปนู้นก็เป็นขนมโตเกียว
สิกะ
นะครับ
คุณสมบูไทยโมสิกะนะครับน้ำดื่มหกแพ็คสาธุบุญด้วยครับ
อ๋อ อ่า อ่าสาธุครับสาธุ
สาธุบุญจากคุณสุภวุฒินะครับคุณสุภวุฒิ
นะครับ มีบูธตั้งสำหรับเอ่อคนทำบุญนะ สำหรับชีวิตที่เร่งด่วนในกรุงเทพนะครับ ทุกอย่างเร่งด่วนหมดทำบุญก็ต้องเร่งด่วน เช้านี้ก็ ยังไม่ค่อยคึกครื้นเท่าไหร่นะ ภายนอก ส่วนใหญ่ก็คนก็เข้าไปกิน กันแล้วก็ ซื้อติดไม้ติดมือตลาดมีทุกวัน นะ นี่มีแม้กระทั่งกางเกงช้างเห็นไหม กางเกงช้างตัวร้อยสามเก้านะครับกางเกงทั่วๆไปก็ร้อยเดียว หน้ากากอนามัยก็มีนะครับ ชุดตรวจ โควิดก็มีนะ อ่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปในตลาดนะครับ ครั้งที่แล้วไลฟ์สดไปแล้วนะครับแต่ว่า อินเทอร์เน็ตมันไม่ค่อยจะดีภาพแล้วออก จะเน่าๆหน่อยอ่าโอ้กระทงขายดีนะ อ่ะ ที่นี่เขาจัดเอ่อ ร้านอาหารการกินแบบรอบๆเลยให้นึกถึงภาพสี่เหลี่ยมนี่ขนมกุ้ยช่าย ขนมกุ้ยช่ายคุณย่าวิไล อ๋อ มีตั้งหลายไส้นะครับ อ่า ไปไก่ทอดหาดใหญ่ นี่ไงตรงบริเวณรอบๆสี่เหลี่ยม สมมตินึกภาพเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย ร้านที่อาหารร้านขายของสดก็จะจัด ล้อมรอบนะแต่ข้างในใจกลางจริงก็จะเป็น เอ่ออะไรนะ เป็นพวกของสด ไก่ กุ้งหอยปูปลาอะไรพวกเนี้ยนะ โหเมื่อกี้ขนมวอฟเฟิล กลิ่นหอมหอม อ๋อที่เจอบ้าบิน บ้าบินชิ้นละ สามสิบห้าบาทสามชิ้นร้อยนะครับนี่ ขนมครก อืมแกงหอยโขม เยี่ยมเลย อืม แล้วก็น้ำเต้าหู้นะครับนี่ ข้างนอกรู้สึกว่าคนจะรุมกันเยอะ <laughs> ข้างในก็จะน้อยหน่อยตรงนู้นอ่ะข้างนอกมีร้านโรตีด้วยอ่ะ โรตีไทยนี่ร้านขายปังโก อันนี้ก็จะเป็น กาแฟโบราณนะชง ชงแล้วก็เออ นั่งกินเป็นแก้วสมัยก่อนเลยมีไข่ลวก นะ อ่ะต่อไปครับ
อย่าเลี้ยงม้า
<laughs> อ่ะ ต่อไปนะครับเดินตรงไปเรื่อยๆ จะครบรอบสี่เหลี่ยมละ เอ๊ะวันพระใกล้วันพระหรือเปล่าเนี่ยอ๋อวันนี้วันโกนเหรอ อืม นี่เป็น น้ำถุง น้ำถุงก็น้ำเอ่อน้ำมะพร้าวนะครับ นี่ข้าว ไก่ย่างหมูทอดอ๋อร้านขายส้มตำ ขายส้มตำแต่เช้าเลย ถ้ามีคนกินก็ขายได้อะเนาะ อันนี้น้ำแครอท น้ำแครอทคั้นสดเลยนะครับ น้ำส้มคั้นสดน้ำทับทิมคั้นสด อืมอันนี้ก็ ขายเป็นเอ่อ โรลขนมปักหม้อ อันนี้โจ๊กหมูนะครับ จัดว่าเอ่ออาหารที่นี่ก็ไม่ถูกและไม่ไม่แพง กลางๆนะธรรมดาห้าสิบนี่อันนี้เป็น กระเพาะปลาน้ำแดงนะครับ นี่ข้าวกล่องข้าวกล่องตอนนั้นมา เล่นไปสี่ห้ากล่อง <laughs> โอ้นี่กระทงห้าสิบบาท จริงๆเขาก็สามารถลอยได้แล้วนะ ลอยได้มาตั้งนานแล้วอืม เพราะว่าน่าจะลดความแออัดของคนที่จะมาในงาน เพราะเขาอัดอั้นมาเพราะว่ามันไม่มีกิจกรรมมานานแล้วติดโควิด เจอร้านขนมครกโอ้ร้านร้านขนมครกเยอะเหมือนกันนะ อืมแต่คนละแต่คนละอย่างกันอันนี้จะเป็นแบบธรรมดา นะครับ อืม โอ้ แม่ค้าเสียงเสียงดีดี <laughs> อาหารกล่องอ่าตอนนี้เราจัดว่าเราเดินมารอบและข้างนอกนะครับรอบนอกเนี่ยกับข้าว ใส่บาตรพระนะครับมีตู้ เอ ที เอ็ม มีตู้เติมเงินบุญเติมอ่า อ่ะทางเข้าอีกด้านนะครับก็มีแซนด์วิชกล่อง มีสปาเกตตี้นะครับผัดขี้เมา มีหนังสือหนังสือหนังสือพิมพ์มีลอตเตอรี่นะครับ อ่ะเข้ามาข้างในก็จะเป็นพวกอย่างที่บอกว่าเป็นของแห้งของสดนะ ของแห้งของสดไข่เป็ดไข่ไก่ข้าวสงข้าวสารนี่ก็มีหมดทั่วๆนะ แต่ที่สำคัญก็คือในตลาดที่นี่ เขาสะอาดน่าเดินนะครับไม่ถึงกับสะอาดมากนะ แต่ก็ถือว่าเออเดินแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็ สะดวกอะนะครับ อืม อันยังไงก็ฝาก ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับการดูนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการชมนะครับเช้านี้ อ่ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องปันคุณทีวีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ